สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะก็กลับมาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะ น้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊สวยไหมคะ เจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรกาแฟนะคะกาแฟ1กระป๋องจ้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า เขาจะมีประโยชน์อย่างไรกันบ้างนะคะ สูตรง่ายๆค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะช่วยบำรุงดินค่ะเร่งการเจริญเติบโตให้กับแก้วสารพัดนึกพร้อมไม้ดอกไม้ประดับ ต่างๆได้อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปจ้าเพื่อนๆจ๋าไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกับป้าตุ๊กันนะคะไปค่ะ เพื่อนๆมาดูอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะอุปกรณ์ของป้าตุ๊ก็จะมีนี่เลยค่ะน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่า10 ลิตรนะคะ แล้วก็อีกอย่างของป้าตุ๊นะคะ นี่เลยจ้ากาแฟ1กระป๋องค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆในกาแฟนี่นะคะเขาจะสามารถบำรุงดินค่ะเร่งการเจริญเติบโตให้กับน้องแก้วสารพัดนึกและไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะไล่มดไล่แมลงติดดอกออกผลได้อย่างดีเลยค่ะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆใช้ได้อาทิตย์ละครั้งค่ะอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่นี้เองค่ะ มาจ้ามาดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆวิธีทำของป้าตุ๊นะคะ ป้าตุ๊ก็เตรียมน้ำเปล่าไว้10 ลิตรค่ะ แล้วเราก็จะเทกาแฟลงไป1กระป๋องเลยค่ะผสมกับน้ำเปล่า10 ลิตรค่ะเพื่อนๆ เทลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ น้ำเปล่า10 ลิตรจ้า สูตรนี้นะคะไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ ที่สำคัญคือเร่งการเจริญเติบโตน้องเขาได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ พอส่วนผสมเข้าที่แล้วนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะเพื่อนๆ เราก็จะนำไป รดเลยค่ะ ไปกันค่ะ นี่เลยจ้าเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะ แตกยอดเก่งมากเลยค่ะ ลำต้นอวบแข็งแรงเลยจ้า ใบมันเงาเลยนะคะ ต้นน้องเขาสมบูรณ์มากเลยค่ะเพื่อนๆ ป้าตุ๊จะรดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเรานะคะ สูตรกาแฟ1กระป๋องเลยจ้า ลดลงไปรอบๆกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ ลดลงไปเลย รอบๆกระถางเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ รับรองเห็นผลค่ะ ไม่เป็นอันตรายกับแก้วสารพัดนึกเรานะคะ เห็นไหมคะ น้องเขาแทงยอดออกมาเก่งมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สำหรับไม้ดอกไม้ประดับของป้าตุ๊นะคะ นี่กล้วยไม้หวายแคะค่ะเพื่อนๆ กำลังออกดอกสวยเลยนะคะ น้องเขาออกดอกทุกช่อเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ จ้า ป้าตุ๊ก็จะรดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราเลยนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ รับรองจ้าเพื่อนๆ เราจะได้ดอกกล้วยไม้ที่สวยงามเลยนะคะ ดอกสีม่วงขาวสวยมากเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ก็น้องแก้วสารพัดนึกตัวเมียของป้าตุ๊อีกต้นนะคะ นี่เลยจ้า เห็นไหมคะ น้องเขากำลังแทงยอดออกมาค่ะ ใบเล็กใบน้อยก็แตกออกมาเต็มเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงค่ะ สูตรนี้ค่ะ เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ พร้อมบำรุงดินนะคะ สามารถไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีด้วยนะคะ อ้าว ลดลงไปเลยค่ะ สีสวยใบมันเงานะคะ ลายก็สวยเลยละจ้า ลำต้นตั้งดีเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ สามารถลดเสน่ห์จันแดงได้ด้วยนะคะ ใบนี้น้องก็แตกออกมาใหม่ค่ะ กำลังสวยเลยค่ะ ลายเด่นชัดเลยนะคะ ลดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะป้าตุ๊ปลูกได้ไม่นานนะคะ นี่เขาแตกกอออกมาเก่งมากเลยค่ะ ตอนแรกเขามีแค่2ใบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มี 4-5 ใบแล้วค่ะ ลายเด่นชัดเลยนะคะ ใบสวยมากเลยค่ะ เหมือนรูปหัวใจเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ โอ้แตกใบแตกยอดเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์เขียวนี่ก็ลดได้นะคะ ด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้เลยจ้า ลดลงไปเลยค่ะ น้องก็แตกใบออกมาเก่งมากๆจริงๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ลายเด่นชัดเลยค่ะ นี่ก็อีกต้นของป้าตุ๊นะคะ พุ่มสวยใบมันเงาใบสวยมากเลยจ้ะ แตกหน่อแตกกอได้เยอะเลยนะคะ ไม่มีมดมีแมลงเลยค่ะ เราจะลดปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราลงไปเลยนะคะ ลดลงไปเลยจ้า รอบๆกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ แตกใบเก่งมากเลยค่ะ นี่เลยจ้าด้วยปุ๋ยน้ำสูตรง่ายๆของเรานะคะ สูตรแบบเร่งด่วนเลยค่ะไม่ต้องหมักนะคะ อุปกรณ์หาง่ายทำง่ายเลยค่ะเพื่อนๆแต่ได้ผลนะคะจ้าเพื่อนๆคลิปนี้นะคะป้าตุ๊กก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ